โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Mew Studio อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ถึงวันที่เรารอคอยแล้วนะครับ ปู่ Yamamoto นะครับ อ่า ซึ่งวันนี้ผมจะทำปู่ Yamamoto ทั้งหมด 4 ดาวนะครับ อ่า เรามาดูกันเราจะใช้ทรัพยากรเท่าไหร่นะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ดูนะครับ คุ้มไม่คุ้ม ดูเองนะครับ
すいません。初めて使う組み合わせの術式だったから。
ฮินาโมริมาก่อนเลยนะครับอ่า ได้โทเค็นคืนนะครับ ดีครับผม เอ้ย ได้หยกคืนเนาะ สำหรับผมนะครับ หยกกับไอ ไอแดงๆอะครับ ไอจิ๊กซอว์คุ้มสุดแล้วนะ
今すぐ治療します。
สำหรับผมนะครับ เศษมายุรินะครับ อืม จะไปห้าดาวแล้วนะครับ ไปเลย ผมตั้งใจจะเปิดไว้ สิบแปด โลนะครับ คำนวณไปเรียบร้อยแล้วเนาะ สิบแปด
ちっ、
โลจะได้ปู่สี่ดาวนะครับ
外したか。頭ぶち抜くつもりだったのによ。
โอเคโลนี้น่าจะ โอ้โห ยังไม่การันตีนะครับ ยังไม่การันตี
ちっ、
เอสเอสอาร์
外したか。
นะครับ เอส เอส อาร์ ผมเล็งไอ้นี่ไว้เนาะ
頭ぶち抜くつもりだったのによ。
ไอ้เจ้ายาจิรุนะครับ เอส เอส อาร์ ผมเล็งไว้เนาะ มาแล้ว มาเลยปะอ๋อ ยังครับ ยัง
それがこれだ。
国上天元明王。
โอ้โหโคมามุระ มีจนไม่รู้จะมียังไงแล้วนะครับ โคมามุระเนี่ยฮะ โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเราไปผสมปู่ อ่า สองดาวก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ปู่สองดาวเนาะ Yamamoto นะครับ อ่า เราไปต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โลที่ห้าสิบนะครับ เรากันจะไปที่ร้อยแปดสิบโลนะครับ ต่อไปเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยๆครับผม อย่าหยุดครับ อย่าหยุดครับ ไม่โหดอย่าหยุดครับ
俺様の名は眼中。自称西の今回の真紅の弾丸にして。
โอ้โห เอาเว้ยวันนี้ยังไงผมก็ต้องได้มายูริห้าดาวเว้ย จริง
俺様の名は眼中。
โอ้โหโทเซนมารัวๆเลยโอ้โห
自称西の今回の真紅の弾丸にして。
ขอเป็นแบบเออเป็นหยกคืนอะไรเงี้ย หรือเป็นจิ๊กซอว์ก็ได้นะครับ
僕です、ルキア。
จริงๆแล้วนะ
敵は。
อ๋อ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 
チンタホームランを使っていいのは俺だけだ。
อ๋อลองดูกันใหม่นะฮะ ร้อยแปดสิบ โลผมก็จะหยุดสุ่มเลยนะ
面を上げろ、
เพราะว่าผมจะใช้จิ๊กซอว์เอานะครับ
わびすけ。
อ่ะ ไป
鈴虫錦
โอ้โห โทเซนนะครับโทเซนคานาเมะนะครับ
紅彦。
ได้มาแล้วนะครับ โอ้โห รอบนี้คุ้มจัด โอเคครับ มารับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าจะผสมปู่นะครับ ผสมปู่เป็น
千本。
เรียกว่า อ่ะ ยังไม่ได้นะครับ เอาไปกันต่อครับผม ไปกันต่อนะฮะ <laughs> ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เรายังอีกยาวไกลครับ อีกยาวไกลเลยนะฮะ ไปครับไป อุ้ย ไปแคนดี้มาโทเซนคานาเมะอีกแล้วนะครับ โอเค
芝式切羽法奥義
สองตัวแล้วนะ สองตัวแล้วนะ
連環切羽戦。
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวไปผสมปู่เป็น เอ่อ สามดาวก่อนเนาะ
挽回。お主のような赤ん坊に
สามดาวปู่แล้วนะครับ อัพดาวโอเค
息の仕方から教えてやるほど。
ต่อไปนะครับก็จะ รับตรงนี้นะครับ ร้อยแปดสิบนะ เป้าหมายของเรานะครับ ยังไม่ได้เอาหยกคืนนะครับ รอบนี้
はい、
เรามาอัญเชิญไว้ก่อนเลยนะฮะ
まゆり様。
มายูริมาสักทีเลยครับ จริงๆ มาให้ผมสักทีนะ
先狂え。
โอ้โห
ルリーロクジャク。
มาแต่ตัวแบบนี้ อยู่ยังไง ให้ตายเถอะ
敵は。
เดี๋ยวผมขออุ้ย
我々は
อุคิทาเกะโอ้โห
戦いの中に身を。
แต่มาทำไมอะ
よろしくお願いします。
มีอยู่แล้ว โอเคครับ ร้อยสี่สิบแล้วนะครับ ร้อยห้าสิบแล้ว อีกสองครั้ง ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยอีกสามครั้งครับ สามครั้ง
ち
อิคาคุนะครับ
外したか。
亡き友のためではないのか。
โคมามุระอีกแล้ว
正義を貫くためではないのか。
เอ้ยผมว่ามันมันจะล้นเกินไปแล้วนะครับมันจะล้นเกินไปแล้วนะ
貴公の正義はどこに消えて失せた。
เดี๋ยวผมขอเช็คดูแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค รับยกคืนแป๊บหนึ่งนะครับ เราใช้ไปเยอะมากนะ เยอะมาก โอเค เดี๋ยว โอเคครับ ยกคืนมาจาก ห้าหมื่นเจ็ดพัน ก็คือมาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน เหมือนเดิมนะฮะ ใช้ไปเหมือนไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนเนาะ
戦う意志のない者。
ว่าเศษปู่ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วนะครับ
相性一切
ยี่สิบหกนะครับ
怪人となせ。
เอาเศษปู่สักสี่สิบเนาะ โอเค ยี่สิบหกนะครับ ก็จะเป็น สามสิบเอ็ด แล้วเนาะ
俺に力を貸してくれよ。
สามสิบเอ็ด
覚悟を決めた。
冗談じゃないっすよ。
ได้เยอะซะเหลือเกินนะฮะ
俺はにばん隊副隊長っすよ。
โอเค อ้าว ไป ไปทุกคน
うがて
ลุยกันต่อ
怨霊丸。
โอเคครับ ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้ละนะครับ น่าจะได้ตามที่ผมคำนวณแล้วนะครับ ก็คือเราจะใช้เป็นไอ้นี่ครับ
挽回。
เศษจิ๊กซอว์นะครับในการผสมปู่เนาะ
千。お主のような赤ん坊に
ไอ้เขาเรียกว่า
息の仕方から教えてやるほど
อันนี้ครับ ผสมปู่เอานะครับ
わしの気は長うはないぞ。
เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะสุ่มไปอีกสักรอบหนึ่ง สุ่มไปสองรอบแล้วกัน ให้มันเป็นไอ้นี่ครับ ให้มันเป็น สองร้อยรอบ โอเค จบจบไปครับ สองร้อยรอบไป
ぶっつぶせ
เอาให้มันครบๆไปครับเออจบจบ
エガサバラ。
โอเค เดี๋ยวดูครับ ตัวการันตีตัวนี้จะได้อะไรฮะ ยาจิรุเรียบร้อยครับผมตัวที่ผมเล็งไว้มาแล้วนะฮะ
な、ナイスアングル。俺ぬいぐるみでよかっ。
โอเค โอเคครับ ปู่สี่ดาว
挽回。
เรียบร้อยนะครับผม
千本。とかぞ。
ได้ตัวมาเรียบร้อย มาครับ สามสิบเศษ แรก อัปเกรดเรียบร้อยครับ ปู่สี่ดาว ปลดนะครับ เรียบร้อย ปลดเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยทุกอย่าง แล้วก็ผมจำได้ว่าถ้าทำเป็นสี่ดาวใช่ไหม โอเค ได้มารับเศษเงินก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ ปู่ยามาโมโตะนะครับ จริงๆอยากทำห้าดาวนะครับ แต่ผมว่ารอตู้อาวุธดีกว่าเนาะ ตู้อาวุธน่าจะ work กว่านะฮะ ผมยังมีเวลาดองอีกเยอะเลยนะครับ โอเค เรามารับหยกที่เสียกันไปนะฮะ เสียแล้วเสียเลยนะ ไม่กลับมานะครับ โอเค
挽回。
ก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ
千本桜景吉。
ผลประกอบการก็สุดยอดนะฮะ ได้ตัวที่ต้องการ
一等かぞ。
เกือบหมดเลยเนาะ เพราะว่า ผมขาดเลนจิกับโยรุอิจินะครับ แต่โยรุอิจิมันเอาจาก Battle Pass ได้อะเนาะ
お主のような赤ん坊に
โอเค ก็ปู่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ
息の仕方から教えてやるほど
สี่ดาวนะครับ ผมปั้นสุดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
わしの気は長うはないぞ。
ไอตัวนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้า ผมอัปเกรดเสร็จหรือยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับปู่นะครับ Yamamoto เก็นริวไซนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่า เดี๋ยวมารีวิวแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ บ๊ายบายครับผม